ฉัน อาลิต้า เพิ่งย้ายมาอยู่บ้านพ่อที่สะกอม เป็นนักเรียนใหม่โรงเรียนบ้านสะกอม และมาพบเพื่อนใหม่ในวันแรก ฉันต้องปรับตัวใหม่อีกเยอะเลย
อลิต้า มันมาอยู่นี่พันพรือมั่ง ปรับตัวได้แล้วไหม
ตอนนี้หรอ เราว่าเราปรับได้แล้วนะ
ต้า แล้วมันชอบอะไรที่สะกอมเออ
ชอบบรรยากาศและความเป็นอยู่ของคนที่นี่ และพวกเธอด้วย
บ้านสะมอ ทอกะยูด พูดสะกอม
เดี๋ยวนานๆ ไปต้าก็ได้เห็นอะไรดีๆ ของสะกอมอีกเยอะเลยนะ
อืม
อลิต้า วันนี้เธอว่างไหม แม่เราจะชวนไปกินข้าวเย็น
โอเค เราว่างพอดีเลย
ไปกันเถอะ
แม่ทำเมนูอะไรอยู่คะ
ข้าวดอกรายเป็นตัวแทนของความเป็นจะนะ และสายสัมพันธ์แบบครอบครัวที่เหนียวแน่น
มะ มะ ลูกไปเจอสมุดบันทึกของพ่อมาค่ะ
ไปเจอที่ไหนลูก
ในห้องเก็บของค่ะ เมื่อกี้หนูไปทำความสะอาดมาค่ะ
แล้วพ่อเขาบันทึกอะไรบ้างล่ะ
เกี่ยวกับสะกอมเยอะเลยค่ะ
ไหนมะขอดูหน่อย อ๋อ ข้าวดอกราย มะเคยได้ยินนะ พ่อเขาเคยพูดไว้ว่าเป็นอาหารพื้นเมืองของสะกอม ส่วนผสมก็ไม่ยากนะ เรามาทำกันดีไหม
ดีค่ะ
งั้นเย็นนี้เรามาทำข้าวดอกรายสูตรพ่อกันดีไหม
ดีค่ะ สูตรข้าวดอกรายของพ่อมีตะไคร้ พริก หอมแดง มะขามเปียก กะปิ ข้าวเย็น ปลาสด ขั้นแรกใส่ตะไคร้ ตามด้วยพริกและหอมแดง ตำทุกอย่างเข้าด้วยกัน ใส่มะขามเปียก ต้องใช้กะปิแท้ของสะกอมเท่านั้น ใส่ปลาสดและตำด้วยข้าวเย็น หลังจากนั้นคลุกเคล้าให้เข้ากัน
ไหนต้าลองชิมสิลูกว่ารสชาติยังไง
อร่อยแล้วแม่
ใช้ได้แล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โอเค เราเอาไปให้เพื่อนบ้านชิมกันดีกว่าว่าอร่อยไหม
โอเคค่ะ คุณลุงช่วยชิมข้าวดอกรายฝีมือแม่หนูหน่อยค่ะ
ได้ ได้ ได้ลูก ได้ รสชาติอร่อยนะ
พี่คะ นี่กล่องเท่าไหร่คะ
15 บาทครับ
เอาหนึ่งกล่องค่ะ มะ มะ เพื่อนบ้านชมว่าข้าวดอกรายเราอร่อยและไม่เหมือนใคร เรามาทำขายกันดีไหมคะ
ดีนะ เรามาทำข้าวดอกรายสูตรพ่อขายกัน
ลูกมีไอเดีย เราทำเป็นข้าวดอกรายโรลกันดีกว่า อันดับแรกนำแผ่นแป้งโรลชุบน้ำ ต่อมานำผักมาจัดตกแต่งให้น่าทาน ใส่ข้าวดอกรายลงไปในแป้ง แล้วก็ม้วนให้แน่นและสวย
น่ากินจังเลยมะ
จัดใส่กล่องพร้อมขาย
ข้าวดอกรายโรลไหมคะ
กล่องเท่าไหร่คะลูก
กล่อง 40 ค่ะ
งั้นเอาสองกล่องเลยค่ะ นี่ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
จากข้าวดอกรายในจานบ้านฉัน กลายเป็นกับข้าวในจานบ้านเธอ
มะ ข้าวดอกรายที่มะทำขายได้หมดเลย เพื่อนชมว่าอร่อยด้วย อาหารบ้านเรานี่อร่อยนะมะ ต้องขอบคุณพ่อเลยที่เขียนสูตรไว้ ข้าวดอกราย อาหารท้องถิ่นที่อยู่คู่คนสะกอมมานาน วัตถุดิบหาง่าย ให้คุณค่าทางโภชนาการมากมาย แล้วสามารถทำขายเป็นรายได้เสริมได้ด้วย
ต้องขอบคุณพ่อเรานะ ที่บันทึกสูตรดั้งเดิมของข้าวดอกรายเอาไว้ ทีนี้ก็ต้องฝากลูกแล้วนะ ช่วยกันรักษาอาหารท้องถิ่นของสะกอมบ้านเรา ให้เป็นที่รู้จักกันของคนทั่วไป ฝากด้วยนะลูก